สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนนะครับ อั่น มื้อนี้พามาเบิ่งเส้นทางเที่ยว ไปไร่ไปนานะครับ อันนี้คือเส้นทางขากลับนะครับ ขากลับจากการตัดหญ้า ก็เบิ่งเบิ่งไปก็ปานไปเที่ยวล่ะครับ เนี่ยเส้นทาง โอ้ เส้นทางก็สุดยอดครับ ก็อั่นภาพก็สิสั่นสั่นแหน่จักหน่อยก็ทางก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดนะครับ เพราะว่าฝนตกดู๋ครับ แต่ก็ไคแหน่ที่ว่าพอมีทางให้เที่ยว สำหรับเขตนี้แล้วนะครับ อั่น ที่ดินส่วนใหญ่ก็สิปลูกมันนะครับ ปลูกมัน ปลูกหญ้าครับ ปลูกหญ้าเลี้ยงวัว อั่น ปลูกต้นยางแหน่นะครับ ไว้พอได้กรีดกินนะครับ กรีดขายกินเป็นรายมื้อ ส่วนมันนี่ก็ถือว่าเป็นเงินก้อนเงินเก็บนะครับ ก็สิเฮ็ดหลักหลักอยู่สองอย่าง บ่ปลูกมันก็ปลูกต้นยาง อั่น เกษตรกรเราอยู่นี่นี่ก็ถือว่าขยันขันแข็งครับผม บ่ค่อยมีไผอยู่เรือนปานใดนะครับ ก็มีแต่เฮ็ดงาน ลางคนก็เฮ็ดงานแต่ดึกนะครับ ตื่นแต่ดึกเพื่อมากรีดยาง อันนี้ก็เส้นทางก็ถือว่าก็ธรรมชาติของมันนะครับเนาะ เกษตรมันเกษตรก็ส่ำนี้ล่ะครับ บ่ได้เป็นลาดยางตลอด แต่ก็ม่วนไปอีกแบบครับ ได้ตื่นเต้นดี ได้เห็นความสีเขียวนะครับเนาะ เห็นแล้วก็รู้สึกสดชื่นครับ สีเขียวนี่เฮ็ดให้มีแรง เอาล่ะครับ หลังจากที่ผ่านป่ามันไปแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็เป็นป่ายางนะครับ ป่ายาง ป่ายางก็บ่จักของผู้ใดนะครับ บ่จักชื่อ ก็ได้อาศัยเส้นทางผ่านหลายไร่หลายนาหลายหม้องกว่าสิฮอดนา สำหรับทางผมเองก็ปลูกหญ้านะครับ ปลูกมันคือกันนะครับ มื้อนี้ก็กะว่าแบบสิขอต้นมันเขาเจ้านะครับ เพราะว่าสิเอาไปปลูกหน้าแล้งนี่ครับ ปลูกมันหน้าแล้ง จะได้ อั่น มีเงินก้อนใช้หมุนเวียนตลอดปีนะครับ อันนี้พ่อใหญ่ก็บอกว่าเดี๋ยวก็ไปแวะเอาลำมันที่ขอเขาไว้ที่ว่าเขากำลังปลูกไว้ตอนนี้ อันนี้ก็สิฮอดแล้วครับนี่ เดี๋ยวก็จักหน่อยก็สิได้จอดแล้ว ก็ยังบ่ฮอดนาซ้ำ บัดนี้ถ้าเอาลำมันขึ้นรถเทรลเลอร์แล้วคือสิถ่ายบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันบ่มีหม้องนั่งครับ
หากมักบรรยากาศอีสานบ้านเฮา บรรยากาศแบบบ้านบ้านแบบนี้ มักวิถีชีวิตคนอีสาน เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิป จั่งใดก็ฝากพี่น้องป้องปาย กดติดตาม กด Subscribe แหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายหลายครับ